เตะ steal ตี สายฟรี มีเงินใช้ทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็ม StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม คลิปวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักสายฟรีที่แท้ true นะฮะทำได้จริงหรือเปล่า หรือแค่จกตาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับสายฟรีแบบสรุปเลยนะฮะก็ให้เราเนี่ยปั้นมาเนาะวิธีการปั้นเก็บเวลยังไงลองไปดูในคลิปก็ได้นะครับผมก็ลงไว้ในช่องเรียบร้อยแล้วเนาะอาชีพที่ผมแนะนำในวันนี้นะก็ผม <laughs> เสียงตกร่องนะอาชีพที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นโจรเลยนะก็จากสายโจรก็ต่อไปเป็น rogue นะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะถนัดอยู่แล้วนะครับขโมยเงินเมียบ้างอะไรบ้างไปซ่อนไว้ในขาเก้าอี้อะไรก็ว่ากันไปนะ มาเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับอันดับแรกก็คือเปลี่ยนอาชีพเป็นโจรเสร็จนะครับจากโจรเป็น rogue นะมีแค่อาวุธอันเดียวเลยก็ได้นะครับกาดิวุธนี่โอ้โหจริงๆอ่ะผมอยากให้ไปฟาร์มก่อนเนาะแบบฟรีเลยนะพอไปฟาร์มไปฟาร์มมานะเราก็ได้เงิน 100,000 เนี่ยเราก็มาซื้ออาวุธเป็นกาดิวุธก็ได้นะซึ่งอาวุธตัวเนี้ยไปซื้อได้ที่เมืองมอล็อกไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปก็ได้นะครับหรือใครที่แบบมาเจอผมอ่ะใน stream นะครับถ้าผมมีมีดเหลือยี่ก็ทักทายมานะครับสายฟรีเลยนะเดี๋ยวเราจะเดลฟรีๆไปเลยตอนนี้ผมอยู่เมืองพอนเทล่าเห็นไหมครับดูจากรูปแผนที่นะฮะผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับด้านขวาเนาะเราต้องมา save ตรงนี้นะครับคาฟ้าตรงนี้เพื่อที่เราจะได้ไปฟาร์ม stem เนาะทีนี้นะครับผมจะพาไปซื้ออาวุธก่อนกันแล้วกันนะไปที่ warp ไปที่มอล็อกนะพอเรา warp มาแล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ามอลูนเนาะ ก็คืออยู่ข้างๆมอล็อกนะทีนี้เราก็เดินลงมานะครับให้คุยกับ เจ้าตัว NPC ตัวนี้นะครับแล้วก็กด next รัวๆไปเลยครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ให้เราเดินทางว่านขวาจนไปสุดทางเลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เข้า warp ขวาตรงนี้ครับจะมีบ้านอยู่ตรงนี้เนาะก็เข้าไปเลยนะครับไปพอเข้ามาแล้วนะครับให้เราเดินตรงมานะฮะตรง NPC ตัวแรกเลยครับที่เขียนว่า weapon เนาะเราก็กดคลิกแล้วก็กด buy ครับ bye bye แล้วไปก่อนอะไรวะนะ เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไปซื้อก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตามราคาเงินที่เรามีเนาะผมแนะนำว่าไปฟาร์มมาสัก 50,000 100,000เนี่ยเห็นไหมครับซื้อได้แล้วนะเนี่ยซื้อดามัสคัสหรือว่าจะเป็นกาดิวุธก็ได้ครับใช้ไปก่อนเนาะมาหลังจากสวมใส่หมดไปแล้วนะครับใช้ชิ้นเดียวไปก่อนเนาะ ค่อยๆซื้อทีนี้มาเรื่องของ status ผมจะบอกงี้ให้เราอัพ DEX อ่ะสัก 25-30 ก่อนเลยเนาะเสร็จแล้วเรามาอัพ AGI สักประมาณ 50 ก่อนนะครับแล้วก็ไปอัพ Strength สัก 30 เนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาอัพ INT สัก 30อ่ะเสร็จแล้วก็ค่อยๆอัพทีละนิดทีละหน่อยเนาะก็ค่อยๆดัน AGI ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ดีกว่าอัพ INT เยอะเพื่อที่จะฟาร์มแบบนี้ map เดียวเราตั้งใจเลยว่าตัวนี้ map นี้แบบเดียวจบกด Alternate S ขึ้นมาตอนเราเป็นคลาสที่เป็นโจรใช่ไหมครับ ให้เราอัพตามผมเลยนะฮะใครที่คิดว่าอัพไม่ถึง job 50เนาะอาจจะเป็น job 40 กว่าผมก็แนะนำว่าอาจจะ อัพไปเป็น double 10นะครับ steal ก็10อยู่แล้วนะ Envenom สัก5นะ Hiding 3แล้วก็Improve ที่เหลือก็ได้ครับซึ่ง แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อัพ10ไปเลยนะเผื่อเราเล่นตัวนี้ยาวๆไหมครับทีนี้พอเราไปที่คลาส2ใช่ไหมครับก็คือเป็น Rogue เนาะพอเป็น Rogue เนี่ยผมแนะนำให้อัพตามนี้เลยครับก็คือสตาร์ทมาปุ๊บให้เรากดตัวเขียวๆล่างเลยนะครับเจ้าตัว skill เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้จดจำ skill อื่นๆได้นะ เอานี้ก่อนเลยนะครับอันอื่นค่อยว่ากันนะครับมาเรื่อง status สวมใส่ เฮ้ <laughs> ลิ้นพันนะเรื่อง status และของสวมใส่ก็ต้องบอกว่ามีแค่นี้แหละนะครับสบายแล้วให้เราไปดูแถบสุดท้ายครับตรงนี้ ให้เราไปจดจำ skill Flying Kick ของเทควันโดนะครับซึ่งตัวเนี้ย เราจะไม่มีเองนะเราจะต้องไปห้อง PVP นะครับแล้วก็ไปเหมือนกับจ่ายตังค์นั่นแหละนะครับแต่ถ้าใครไม่มีลองทักมาในช่วงผมไลฟ์สดก็ได้เนาะผมก็จะไปทำให้นะโอเคป่ะครับเนี่ยให้เราเดินมาเนาะ แล้วก็เข้ามาตรงห้องนี้เลยนะครับ ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางขอไป ก็คือ เพื่อนๆอาจจะต้องเดินมาตรงนี้ฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ฟึบ นี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงนี่เข้าห้องนี้นะครับมันจะเป็นห้องเข้าไป PVP เนาะยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับถึงเวลาที่จะต้องไปลุยฟาร์มแล้วเนาะก็ให้เราเนี่ยเดินออกทางขวาเลยครับผมปึ๊บเสร็จแล้วนะครับให้เราเนี่ย teleport ไปขวาบนครับปึ๊บนี่ไปเรื่อยๆนะตรงจุดแดงขวาบนเห็นไหมครับ นี่เดินไปก็ได้เนี่ยผมวิ่งมาถึงแล้วถ้าเกิดจะทำของต่อไปผมแนะนำรองเท้าก่อนเลยนะครับจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่เร็วซึ่งรองเท้าก็น้ำหนักศูนย์ด้วยนะเป็นรองเท้าทองนะครับนี่สายฟรีแบบแจ่มเลยนะแล้วเราก็ค่อยๆทำเซตทองให้มันเป็น3ส่วนนะครับจะสบายมากเลยเนาะไปดูได้นะครับวิธีการทำเซตทองดียังไง status เป็นยังไงไปดูในคลิปที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ได้เลยมาเสร็จแล้วเราก็เข้าวัดตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราเนี่ย สามารถที่จะให้เดินมาตรงนี้ก่อนด้วยกันเดินตรงนี้นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับปึ๊บตรงนี้จะเป็นจุดสวมรวมนะฮะของเรา monster และผู้คนและ bot เอ้าตายหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอาเรื่องเลยนะครับตรงนี้จะมีพ่อค้าแม่ค้าเขามารับราคา stem อยู่นะซึ่งตอนนี้ราคา stem ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับพี่โดมพี่เจมส์ก็บอกว่าดีเลยดีมากๆฟาร์มเลยฟาร์มเยอะๆอย่าเพิ่งขาย ขายได้ก็ขายแล้วแต่เลยนะครับ ก็คือตอนนี้ 1,600 แต่จริงๆอ่ะมัน 1,650 ก็มีนะแต่มันอยู่บน map นะครับเราต้องเดินหาอีกทีหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะไปสรุปว่าจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวผมลอง 1,720 เฮ้ยเอาเรื่องนะเดี๋ยวเราค่อยคำนวณนะวิธีการฟาร์มครับนี่พอเราเจอใช่ไหมครับผมอย่าเพิ่งเดินนะครับผมจะกดอ้าวไม่ทันละ โธ่ ไม่ให้เราอธิบายเพื่อนๆเลย ให้เรากด Flying Kick ใส่ monster ครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะกระโดดไปหา monster อ่ะตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นการจองมอนถ้า damage เราถึงนะฮะให้เลือด monster ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งไปเยอะๆนะครับเราจะเป็นการจองมอนถ้าใครมากระโดดซ้ำเขาจะไม่ได้ของนะทีนี้นะครับให้เรากด steal นะครับครั้งหนึ่งนะฮะนี่ steal นะ กดไปเรื่อยจนกว่าจะติดนะครับนี่ติดแล้วติดแล้วจะได้ของขึ้นมาเป็น stem เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็คลิกตีธรรมดาครับ ก็จะ drop มาอีกชิ้นหนึ่งเท่ากับว่าตัวหนึ่งเรามีโอกาสได้ถึง2ชิ้นนะครับ1ถึง2ชิ้นนะซึ่งโอกาสที่ stem มัน drop เยอะมากๆเลยนะครับเตะ steal ตี ประมาณนี้นะครับเป็นวิธี3นะเตะ steal นะครับ ได้เสร็จปุ๊บตีเห็นไหมครับแล้วก็เก็บ เห็นไหมก็ได้2อันทีนี้ ถ้าสมมติผมอิงที่คนนี้ก็แล้วกันนะครับโอ้โห 1,720 เลยว่ะมาเดี๋ยวลองคำนวณไปด้วยกันเนาะถามว่าที่นี่ได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ1ก็คือไม่ต้องกดกัมไม่ต้องกดมะละกอนะครับแต่ถ้าเกิดใครมี VIP อยู่แล้วก็เป็น VIP ปกติไปเลยนะเท่าที่ผมถามเพื่อนๆมาเนี่ยประมาณ200ถึง600ชิ้นซึ่งมันอยู่ที่หลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอเสียบ้างแหละจะไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็พูดยากเนาะว่าแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะเอาเป็นว่าผมเขียนให้แบบคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวก็แล้วกันนะครับผมเริ่มต้นที่คิดที่100ดีกว่ามันจะได้คูณง่ายเนาะครึ่งชั่วโมงได้100ชิ้นราคา1720นะครับ100ชิ้นคูณ1720เนาะ ก็ได้มา 170,000อันนี้คิดที่100ชิ้นนะแต่ปกติเราจะน่าจะฟาร์มเฉลี่ยประมาณเกือบ300ชิ้นนะครับอย่างน้อยนะอันนี้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับถ้าเกิดผมคูณ2ก็คือ1ชั่วโมงถูกปะ1ชั่วโมงเราได้ 340,000เลยนะถ้าเกิดเมื่อกี้100ชิ้นถ้าเกิดเป็น2ล่ะถ้าเป็น2ก็คูณ2ถูกปะนี่แสดงว่าถ้าเกิดเราฟาร์มได้200ชิ้นนะครับผมว่ามั่นใจว่าเพื่อนๆเกิน200ชิ้นนะเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่250ถึง300นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนก็ฟาร์มได้500นะอันนี้เรื่องจริงนะครับถ้าเราตีไปกลมๆก็เป็น 700,000 ก็แล้วกันนะครับถ้าสมมุติ 700,000 เนาะ1ชั่วโมงได้ 700,000 นะครับ ทีนี้เราฟาร์มวันหนึ่งก็อาจจะ5ชั่วโมงไหม5ชั่วโมงน่าจะประมาณโอเคอยู่เนาะไม่หนักไปไม่น้อยไปนะครับประมาณนี้เลยใช่เลยต้องช่วยอะไรวะเนี่ย 700,000 คูณอันนี้คือ1ชั่วโมงนะครับคูณ5เนาะ5ชั่วโมงนะก็เท่ากับวันละ 3.5 เห็นไหมครับแต่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าไหม ฟาร์มไปเรื่อยๆได้ไหมครับแบบว่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเร่งรอบ ฟาร์มไปเรื่อยทั้งวันนั่นแหละอาจจะเป็น5ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงแล้วแต่วันนะครับ ก็จะเพิ่มไปอีกนิดหน่อยก็อาจจะได้เป็น 5M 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 น่าจะพอไหวอยู่นะเพื่อนๆทำไมถึงผมว่าไหวเพราะว่าหลายๆคนได้มากกว่านี้แล้วก็หลายๆคนเนี่ยบอกผมว่าเขาก็ฟาร์มทั้งวันไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรพอถึง 5M เขาก็หยุดพักแค่นั้นเองต่อวันนะครับคูณ30วันนะ ปุ๊บเท่ากับว่าเดือนละ 150M นะครับไม่น้อยนะฮะสายนี้คือสายฟรีนะบอกก่อนนะครับเราไม่ได้เติมวันนี้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย 150M ถือว่าดี ถ้าสมมุติเราจะอนาคตเราจะไปซื้อของนะครับเฮ้ยอยากจะเล่นอัปเกรดตัวละครมีอาวุธถามว่าได้ไหมลองคูณไปดูนะครับคูณสักครึ่งปีเราใช้เวลาหน่อยเนาะคูณ6เดือนนะครับ ก็ได้ 900M คำว่า 900M เนี่ยแสดงว่าอะไรครับ เราสามารถซื้อของแต่งตัวผมว่าน่าจะได้ครบเซตในการฟาร์ม map บน map ใน map ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ 900M สมมติแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เงินสัก 1M สักตีเป็นมูลค่าสัก10บาท12บาทนะครับตีไป10บาทแล้วกันต่ำๆไปเลยนะฮะ ก็เท่ากับ 9,000 เงินกำเงินมา 9,000 บาทเราสามารถที่ซื้ออะไรได้บ้างครับโอ้โหเซตนินจาก็น่าจะได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าสายฟรีเราก็เริ่มได้แล้วนะพอเรามีตัวละครใหม่มาแต่งตัวลงดันนู่นนี่นั่นต่อไปเราก็อาจจะได้เงินเยอะกว่านี้นะหรือดีไม่ดีสเต็มก็น่าจะรวยยาวๆไป <laughs> บางคนลงไปเป็นหมื่นก็มาฟาร์มสเต็มอยู่นะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าดีเลยดีมากๆนะครับอย่าลืมลองเอาวิธีนี้มาใช้กันดูนะใน map STEM เนาะยังมี map อื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมาอธิบายแถลงแจ้งไขกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับก็ฝากกดถูกใจด้วยแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบก็กดถูกใจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ